สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมานำเสนอแนวทางตัวเลขของ อาจารย์แกลงระยองครับผมบ่ว่าจะเป็นเลข มาครบบนหรือว่าเด่นบนเด้อครับผมว่าหัน มาครบบนนี่ก็ถือว่ามาเด้อครับพี่น้องพอดี อีกตัวหนึ่งเป็นตัว เบิ่นครับพี่น้องเนาะนี่ครับผม3กับ8เด่นบน4 8 9เข้า8แล้วก็ นี่ครับผมเพิ่นบ้างเลขหลักหน่วยไว้8เลยครับผม เลขดับแต้มก็เอาอยู่ครับพี่น้องเนาะดับ3ตัวแต้ม3ตัวดับ แล้วก็พี่น้องที่ ชื่นชอบก็คือเลขล่ามมาด้วยกันครับผม อาจารย์แกลงระยองครับ สำหรับ น้ำเชี่ย เก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะก็จิ ไปหาพอผู้ถอกด้วยครับผมครับวันที่7นัดกันครับพี่น้องเนาะ พอคุณมา ทำธุระแถว บ้านใกล้ๆกันนี่แหละครับผม เดี๋ยวสิไปหาพอครับพี่น้องเนาะ ได้ความคืบหน้าจังใดค่อยติดตามได้ครับผม พ่อฝันแม่นภูทอกครับ พ่อเซียนพรมครับพี่น้องเนาะเลขติดรางเดินมาได้ดีครับผมงวดว่าหันหลุดแต่ว่า เลขดับบนน่าสนใจได้ครับพี่น้องนี่ เขา เอาอยู่มาต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะว่าหันเพิ่นดับ0กับ6ครับเลขติดรางก็ ต้องเดินต่อแล้วครับผมครับหลุดไปแล้วก็ต้องเดินต่อ พ่อเซียนผมเดี๋ยวค่อยมาตามกันครับพี่น้องเนาะ ครับคลิปนี้ครับผมพบกับอาจารย์แกลงระยองด้วยครับผมอาจารย์แกลงระยอง ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ด้วยครับผม ครับไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
อาจารย์ครับก็มาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับเตรียมพร้อมยังครับนี่ครับ
ครับผม ตอนนี้ก็โอเคแล้วอาจารย์ครับผม
เริ่มเลยเนาะ
ครับ
แล้วงวดที่แล้วรวยไหมฮะงวดที่แล้วอ่ะ
งวดที่แล้วไม่รวยเลยครับอาจารย์
<laughs> คนไหนถูกก็ยังเพราะว่าแล้วกามาเชียร์ไม่ว่ากัน
ออกเบิ้ลนะอาจารย์ครับผม
ใช่ผมลงทะเลหมดเลยครับกามาเชียร์หมดเยอะมากเลย
อาจารย์ดูดีๆก็มาอยู่นะครับผมเลขมาครบ
ครับผมไม่ได้จับเบิ้ลครับกามาเชียร์
ครับใช่
ถ้าผมจับเบิ้ลคงถูกอาจจะเป็น88 99 44แหละแต่ผมไม่ได้จับเบิ้ล
ครับ
เอาเริ่มใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดิเจเฮ้ยกามาเชียร์ผู้ผิด
ครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ครับผม
เอาเด่นใน6ตัวมา3ตัวก่อนกามาเชียร์
ครับผม
2 3 4
2 3 4
589
589
ครับอันนี้มันครบ3ตัวนะกามาเชียร์
ครับผม
ครับจับข้างบน
ถ้าไม่ ถ้าไม่เบิ้ลถ้าไม่เบิ้ลไม่หามครับผมโอ้ถ้าไม่เบิ้ลเนาะ
อะไรฮะ ครับ ครับวันนี้จับให้เม็ดเดียวครับวันนี้บนอ่ะ
มาแน่ ครับผม
589กามาเชียร์
589
ครับตัดหาง89ครับข้างบนอ่ะ
ครับผมตัดหาง
แล้วก็ 85ครับ2ชุดข้างบนอ่ะ
85
ครับ แล้วไอ้3ตัวมันมาด้วยกัน
ครับผม
789
789
01
01
ผมแทงไปอีกชุดหนึ่งเหมือนกันชุด5ตัวไม่มาด้วยกันเหมือนกันไม่มา3ตัวเหมือนกันการมาเชียร์ชุดหนึ่งสูตร ใช้คู่พร้อมกันหมดเลยทั้งเข้า ทั้งสองสูตรแล้วการมาเชียร์โชว์อีกชุดหนึ่ง
ครับผม
2 3 4 5 6 5ตัวเหมือนกันไม่มา3ตัวเหมือนกันการมาเชียร์
2 3 4 5 6ครับ
ครับ ข้อมูลนี้ผมไม่ได้เปิดเผยการมาเชียร์ให้นะครับเพราะว่าผมให้ออกไอ้สองชุดนี้แต่ว่าใครเล่น3ตัวบนเนี่ย
ครับผม
จะชอบมากอย่าเล่นเยอะตัวมาตัวเดียว2ตัวครับไอ้สูตรนี้ฮะ
ครับผม
7 8 9 0 1อันนี้มาตัวละ2ตัวฮะ
ครับ
และไอ้สูตรหนึ่งก็2 3 4 4ไอ้2 3 4 5 6อย่างน้อยตัวละ2ตัวครับการมาเชียร์
อืมกลายเป็นเลขเด่นไปในตัวน้ำเด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับ ผมให้โชว์ดูว่า
ครับ
มันแต่ผมใช้มาตลอดนะผมไม่ไหนเปิดเผยการมาเชียร์
ครับผม
ผมดูตรงใน5ตัวนี้ของผมตัดทิ้งหมดแหละ
ครับ
ครับ ต่อไปข้างล่างฮะ
ล่าง
ข้างล่างดิน158เอ้ย159ครับ159พูดผิด
159ครับ
จับคู่15
15
95
95
เห็น ชอบ2ตัวฮะ9เชียร์ของชุดนั่นแหละ
ครับผม
หนักมาเท่าๆกันแหละ
ครับ
แล้วไอ้ข้างล่างไม่มาด้วยกัน
เลขไม่มาด้วยกัน
ครับ4 5 6
4 5 6
7 8
7 8
ครับ FC ก็ตอบผมก็โหเนาะถูกอีกท่านหนึ่งตอบผมถูกนั่นน่ะ ตอบว่าผมอยู่จังหวัดอีสานตอนล่างมันตอบถูกนั่นน่ะ ผมอยู่อีสานตอนล่างนะการมาเชียร์บอกตรงไอ้สิทธามันเยอะเลยเนี่ย
อืม ครับผม
ผมเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ
โอ้
อำเภอขุนหาญน่ะ
บ้าน บ้านเดียวกับอาจารย์ชายแดนเลย กับปู่ศรีสะเกษ
ไอ้ ปูศรีสะเกษด้วยนะเหมือนกันแต่จังหวัดเดียวกันนะ
ใช่ใช่ ครับ
แต่ไอ้ปูไอ้อาจารย์ชายแดนผมไม่แน่ใจอยู่สุรินทร์หรือว่าอยู่ศรีสะเกษผมไม่แน่ใจนะ
อยู่ศรีสะเกษครับผม
ครับอาจจะอยู่จังหวัดเดียวกันอยู่อำเภอกาอำเภอมั้งกาเชีย
ครับ
ผมอยู่ขุนหาญนะอำเภอขุนหาญ
อืม
FC ตามถามมาเยอะเลยเรื่องนี้เลยตอบให้แต่พูดแบบผมเนี่ยมีแบบผมเนี่ยมี3จังหวัดน่ะ
ครับ
มีหลายอำเภอเนี่ยบ้านผมอยู่ขุนหาญฮะกามาเชียร์
ขุนหาญ
ขุนหาญอำเภอขุนหาญ
ครับผม ติดชายแดนไหมครับผม
ติดชายแดนนั่นแหละเหมือนกันนะชายแดน
อ๋อ ติดชายแดนเหมือนกัน
ครับกันทรลักษ์ไอ้ปูซีเกอยู่กันทรลักษ์นะฮะกามาเชีย
ครับผม
ครับก็ติดเขตกันแหละกันทรลักษ์กับคนหนาน่ะ
ของอาจารย์ชายแดนนี่แกอยู่แถวมออีแดงนะครับไม่รู้อำเภออะไร
มอยแดงกันทรลักษ์นะครับ
อ๋อทะลัก
ครับ
ครับ
ถ้ามอยแดงจริงเลยกันทรลักษ์ครับ
แล้วอะไรที่ว่าภูมิอะไรสลอนสลอนนี่มันฝั่งเขา
แต่ละกันทรลักษ์ปานภูมิสรอนแล้วเนี่ยกันทรลักษ์ครับ
อ๋อครับครับ
นั่นแหละถ้าว่ามอยแดงกันทรลักษ์ครับ
ครับ
โอ้ยสีเกกันทรลักษ์ครับ
ครับ
พูดผมจำเสียงคล้ายๆกันนะ
อืม
เสียงคล้ายๆกับผมเลยไอ้ปูสีเกกับจัดชายแดนน่ะเสียงคล้ายๆกันแต่ผมอ่อนกว่านะปีนี้ผมอายุ62แล้วการเชียร์
ครับ 62แล้วเหรอครับผม
<laughs> ดูแลงานยังแข็งเป๊กอยู่ฮะ
แข่งอยู่
62ยังแจ๋วนะ
ครับผมใช่ใช่ โอ้อยากเห็นหน้าอาจารย์เลยคงจะ รูปรอยอยู่
<laughs> แต่ว่าผมก็ถ้าล้ออาจจะล้อว่าก้าวมาเชียร์นิดๆนะ
<laughs>
62ยังแจ๋วครับก้าวมาเชียร์
โอ้แจ๋วเลยครับผมมีเวลาคำนวณตัวเลขด้วย
ออน เดสวรับสวมา2 ปีแล้ว
ครับ
อันนี้บอกออกความจริงเลยฮะ
แล้ว ขอโทษนะอาจารย์แล้วไปอยู่นู่นเลยหรือเปล่าครับผม
ยังเดี๋ยวจะเมื่อสักพักแล้วจะกลับอยู่บ้านนั่นแหละฮะ
อ๋อ ครับครับ
อยู่คุณหารนะ อยู่ระดับตำบลนะไม่ใช่อยู่ตัวอำเภออยู่ระดับตำบล
คุณหาร ครับ
นั่นแหละบอกไอ้บางท่านโทรถามว่าผมว่าคนเขมรหาคนเขามาหาคน
โอเค
ต่างชาตินะจริงๆเดี๋ยวผมพูดได้หลายภาษากามาเชีย
ครับ อาจารย์61 62นะเด้อครับผมครับ
นี่ยาง62 ปีนี้แหละ
ครับผม
แต่ใบหน้ายังรออยู่เหมือนเดิมนะครับพี่กามาเชียร์รอล้นจนแก่อะ
ครับ ครับ <laughs>
<laughs> แต่รักไม่สมหวังกามาเชียร์รักพี่หวังตลอด
โอ้
รักตั้งแต่ปี27 28 29เนี่ยไม่ได้ฮะกามาเชียร์
ครับ
ไม่ใช่เนื้อคู่นะฮะ
ครับผม
เลยครองโสดจนแก่พูดง่ายๆเวลาเนี่ย
อ๋ออาจารย์ยังไม่มีครอบครัวเหรอครับ
ยังโสดซิงๆเลยครับกามาเชียร์
โอ้ครับผม
<laughs> 62ยังแจ๋วนะอายุผมไม่มีปิดบังเปิดเผยเลยฮะ
ครับ ครับผม
FC มันมาเยอะมากเลย
อาจารย์62แล้วเด้อครับผมบ่แม่นเด็กน้อยแล้วเด้อครับผม
ครับ เสียงคนหนุ่มหรือเสียงคนแก่ครับกามาเชียร์เสียงผมไปเนี่ย
เสียงคนหนุ่มครับผม
อะไรเนี่ยแต่ใจยังหนุ่มอยู่กามาเชียร์วัยรุ่นอยู่ใจอ่ะ
คนหนุ่ม ใช่ครับ
แต่อายุมันไปแล้วอายุอ่ะ
อายุไปแล้วเนาะครับผม
<laughs> ก้าวมาเชียร์ไอ้ข้างล่างเนี่ยคนไอ้ FC ทุกท่านเนี่ยขอมาเยอะมากครับ
เลขไม่มาด้วยกัน
ไอ้ห้าตัวไม่มาด้วยกันน่ะ
ครับ
โอ้หลายทันมากเพราะว่าผมอ่านดูคลิปคนอื่นนะฮะ
งวดนี้อาจารย์เช็คดีแล้วใช่ไหมครับ
ก็ ครับเช็คดีแล้วฮะไม่เปลี่ยนแปลงก้าวมาเชียร์ทั้งหลังทั้งบนแหละชอบนะอะไรผิดถูกไม่ว่ากันก้าวมาเชียร์
ไม่ไม่ ไอตัวไม่มาด้วยกันนี่อาจารย์
ครับแน่นอนแล้วข้อมูลนี้ออกปุ๊บรู้เลยทันทีครับ
สูตรนี้ โอ้
ไอ้ห้าตัวไม่มาด้วยกันข้างล่างนะออกเสร็จปุ๊บประมาณ3-4-5 ที่ใช้ได้แล้ว
ผม
อย่างไอ้ห้าตัวไอ้หกตัวไม่มาสามตัวนึงเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ไอ้ เลขเด่นเลขทั้งหมดนั่นก็ประมาณ10 ชั่วโมง2 ชั่วโมงทำได้แล้วฮะ
โอ้ครับผม
คิดเองทำเองคิดเองแทงเองนะการมาเชียร์
ครับ
แต่ว่าไอ้ผิดถูกนั้นผมไม่ว่ากันนะฮะการมาเชียร์
ครับผม
แต่ผมชอบมากวันนี้คือ589ตัดหาง895 85การมาเชียร์
ครับ
ชอบนะ เนี่ยเลขนี้ตรงกับปูซีเกตด้วยนะครับเลขเนี่ย
89
ครับตรงปูซีเกต
ครับ
แล้วก็ตรงไอ้กับอาจารย์ขอนแก่นด้วยนะไม่แน่ใจนะฮะ ผมแน่ใจ
แสดงว่า 45อะไรนี่เราเล่นไม่ได้นะล่างนี่นะ
ถ้าชอบก็เล่นได้มันนานแล้วกลับมาเชียร์
โอ้มันอาจจะมีหลุดบ้างใช่ไหมครับ
4 5 6 7 8ไอ้4 5 6 7 8เนี่ย
ครับ
แต่ชอบก็เล่นได้แต่เล่นเยอะนะ
ครับผม
แต่ผมว่าไม่น่ามาครับ
45 56นะครับผม
อย่าง4 5 5 6 5 7 6 5เนี่ย ผมว่าไม่น่าออกเนี่ยในการมาเชียร์
ครับติดดับอาจารย์แล้ว
เอาเลขนี้เอาไปตัดออกได้การมาเชียร์4 5 6 7 8เนี่ย
ครับ
ไปตัดที่ไอ้เลขที่กามาเชียร์จับไอ้คุณยายเสียงหวานกับไอ้
เลขล่าง
คุณพ่อเพ็งอ่ะ
ครับผม
ก็ตัดออกแล้วมันก็เหลือแค่อะไรเหลือ95กับ25นั่นแหละ แต่2กามาเชียร์ไม่น่าลงทุนข้างล่างครับ
สุดท้ายก็เป็น95
ครับถ้าแน่นอนจริงถ้ามันมาจริงคือ95ตัวเดียวครับ
โอ้ครับโอเค
ครับแล้วมันต้องกลับด้วยฮะทำมาเป็น95ตรงๆแหลงล่างอ่ะ
ตรงๆเลยอาจารย์เนาะอาจารย์ประกบให้อีก
ครับแต่ว่าแน่จริงนะ
ครับ
แต่ว่า2ของผมเนี่ยดับ2ล่างเนี่ย
โอ้สองอย่าไป
2กับ7 เนี่ย92งวดนะกามาเชียร์เนี่ยผมไม่อยากเปิดเผยดับอ่ะ2ล่างเนี่ยงวดนี้มันงวดที่93นะกามาเชียร์ดับ2หลักเลยแหละ
ครับ
ไม่มี10หน่วย ดับเฉพาะดับ2นะ
แต่ว่าไปเด่นบนอยู่นะอาจารย์
อันนี้เดินบนเล่นได้แต
สอง่
ไอ้งวดที่แล้วมันดับ3ตรงอะไรหลายท่านนะผมไม่พูดดับ3ล่างงวดที่แล้วอ่ะ
ครับ
งวดที่ออกไอ้ อะไรไอ้06เนี่ย
ครับ
ผมก็ไม่ชอบ069มาเชียร์เพราะมันดักเป็น8696นั่นน่ะกันรุ่นอ่ะ จาก 89มาจาก89ไม่ใช่นะยัง86
อืม
86เพิ่งแทงนั่งงวดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
แต่ผมเพลยไม่ได้เอา06ไอ้
06
เรียบร้อยกามาเชียร์
ครับ งวดนี้ 95เนาะอาจารย์เนาะ
แต่เล็ก แบบไอ้4 5 6 7 8เนี่ย มีหลายท่านครับถามว่าสูตรเดียวกันกับอาจารย์คนนั้นคนนี้หรือเปล่าผมเอ๊ะไม่แน่ใจนะครับ มีหลายท่านนะครับว่าสูตรเดียวกันหรือเปล่าก็บอก FC นะพิมพ์มาผมอ่านเจอ
แต่ถ้าในช่องก้าวมาเชียร์นำเชียร์ไม่มีนะครับผม
ไม่
ที่อื่น
ช่องอื่น
ช่องอื่น
ช่องเก้ามาเชียร์แหละผมดูคลิปท่านอื่นอ่ะ แต่พิมพ์บอกว่าสูตรเดียวกับอาจารย์แกลงหรือเปล่าก็บอก เขาโชว์แต่ผมดูแล้วก็โชว์ไม่เหมือนกันนะกามาเชียร์ มี9 1 2 3อะไรเนี่ย
9123
เดี๋ยวอะไร 345 อะไร 1345 อะไรผมไม่แน่ใจนะโชว์กัน
เป็น
คนนั้นก็ว่าขออีกตัวเขาบอก
เป็นเลขเด่นหรือว่าเลขดับครับ
เขาว่าเลขไม่มาด้วยกันเขาว่างั้น
โอ้เลขไม่มาด้วยกัน
ครับเขาบอกว่าสูตรเดียวกับอาจารย์แกลงหรือเปล่าก็บอก เขาอาจจะใช่ก็ว่าแค่เขียนคอมเมนต์ผมอ่านเจอนะฮะ ขอเยอะมากเลยกามาเชิญเนี่ยตัวนี้นะฮะ ไอ้ 4 5 6 7 8ข้างล่างเขาขอเอาไปตัด
โอ้
ไปซื้อจับลอตเตอรี่ครับกามาเชียร์
ผมไปจัดแล้วนี่อาจารย์โอ้
ครับ ถ้าจริงทางก้าวมาเชียร์ถ้าคุณยายหวานไม่ผิด พอเพลงไม่ผิดเนี่ย
ครับ
ตัวเดียวครับ
95
คือ 95 ตัวเดียวครับ ไม่ต้องกลับด้วย
ครับ
เพราะว่าผมเด่นเอาไว้ของผมมัน 15 59ผมกะมาสองตัวเหมือนกันนะงวดเนี่ยเล่นไป 95 กับ 15
อืม
1ผมไม่กล้าตัด
ครับ
ครับ 2ผมกล้าตัดครับกามาเชียร์งวดเนี่ยข้างล่าง 7ผมกล้าตัดข้างล่างเพราะว่าไม่นามีอ่ะ
ครับ
แล้วบอกไอ้เซียนเขาใหญ่ด้วยถ้าว่าเขาแน่จริงไงไอ้ของเขาปักหลักเขาก็ไปตัดออกของผมด้วยเนี่ยไอ้6ตัวมา3ตัวนะกามาเชียร์
ครับ
บอกไอ้เซียนเขาใหญ่ด้วยไอ้6ตัวของผมเนี่ยมันมาครบ3ตัวนะฮะ
โอ้ ฝากตัดด้วยใช่ไหมครับผม
ไอ้เขาก็ตัดเอาเองตัดเสร็จแล้วก็ออกคลิปโชว์ด้วยนะฮะกามาเชียร์
<laughs> ได้ครับอาจารย์
ให้ออกคลิปโชว์ด้วยนะฮะผมจะรอดู
มาครบบน2 3 4 5 8 9
อันนี้เข้ามา14งวดครับกับกามาเชียร์สูตรเนี่ย
ครับ
แล้วดึงหลักร้อยผมดึงไอ้2 4 5แหละ แต่ว่าไม่ชนกับไอ้เซียนเขาใหญ่อ่ะ
ครับ
ผมเลือก2เลือก5ตัวเดียวอ่ะ
ครับผม
ครับเขาก็น่าจะอ่านดูอยู่ฮะชอบคลิปผมอ่ะ
อืม
ถ้าดูอยู่ก็เนี่ย6ตัวผมนอนยันยืนยันว่าผมมาครบ3ตัว
ครับ
เขาเน้น7บนนะผมว่า7บนไม่มีอาการมาเชียร์
โอ้
ผมนะชอบผมนะ
ครับ
แต่ท่านอื่นชอบเล่นได้แต่จะผม7ตัดทิ้ง1ตัดทิ้ง6ตัดทิ้ง0ตัดทิ้งหมดนะผมไม่เอาอาการมาเชียร์
ครับ
เนี่ยผมยืนยันว่าไอ้6ตัวของผมเนี่ยผมว่าครบ3ตัว
ครับผม
แต่คุณนำเชียร์ชอบเอาไปจับได้นะฮะ
ได้ครับผม
แค่นี้นะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับเนี่ย
ขอบคุณคุณอาจารย์เด้อครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ เอาครับพี่น้องครับผม อาจารย์แกลงระยองครับผมเพิ่นมั่นใจ95ล่างเด้อครับพี่น้อง แล้วก็เลขไม่มาด้วยกันล่างครับผม 4 5 6 7 8ครับผมก็มาเชื่อจัดไปแล้วครับพี่น้องเนาะครับมาอัดคลิปอาจารย์ที่หลังครับผมบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับอาจจะได้รางวัลอื่นก็ได้ครับ 4 5 6 7 8อันนี้ว่ากันตามสูตรเด้อครับผมมักก็เอาครับเลขไม่มาด้วยกัน เลขมาครบบนเด้อครับผมอาจารย์แกงให้2 3 4 5 8 9ครับเพิ่นฝากความถึงอาจารย์เช่นเขาใหญ่ครับผมตัดให้แน่ครับพี่น้องเนาะ2 3 4 5 8 9ครับ เพิ่นให้สามตัวบน 589 89 และ 85 ได้ครับผม ตัดสองตัว เลขไม่มาด้วยกันบนครับพี่น้องเนาะ สามตัวไม่มาด้วยกันได้ครับผม มาได้ โทษทีครับผม เลขไม่มาสามตัวบนครับผม เป็นเลขเด่น มาได้แค่หนึ่งตัวหรือสองตัวครับผม สูตรที่ 1 78901 ครับผม สูตรที่ 2 2 3 4 5 6 ครับพี่น้องเนาะ ครับ มาที่เลขล่างเลยครับผม อันนี้เด่นล่าง 159 ครับ สองตัวล่าง 15 และ 95 ครับ เพิ่นเน้นๆ ให้คือ 95 นะครับผม แล้วก็เลขไม่มาด้วยกันเด้อครับผม ครับ เลขไม่กอดคอกันมาล่างครับผม 4 5 6 7 8 ครับพี่น้องเนาะ เอา ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม ครับ 16 พฤษภาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ